สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวนะคะ ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่พี่ๆน้องๆเนาะหลายๆท่านนะคะ ติดตามร้านเกจิมหาเวทขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งเครื่องรางนะคะ ที่มาคู่กันเลยตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดสาริการ้อยรักร้อยชู้เป็นตะกรุดสาริการ้อยรักร้อยชู้นะคะ ตามนี้เลยนี่ หลวงพ่อเมียนค่ะ อีกหนึ่งเกจิดังแห่งอีสานใต้นะคะ ก็เรื่องเสน่ห์เมตตานะคะ เมตตามหานิยมนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ หลวงปู่เก่งมากๆ หลวงพ่อเก่งมากๆนะคะสำหรับเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตาเนาะสายเขมรตำรับโบราณนะคะ อีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นตะกรุดสาริการ้อยรักร้อยชู้ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะมี2สีนะคะ2สี2เนื้อนะคะ ก็จะเป็นดอกสีทองนะคะ แล้วก็เป็นดอกสีเงิน นี่เลย เดี๋ยวปาจะให้ชมตามด้านหน้านี้ นี่ค่ะ เป็นดอกสีทองนะคะ แล้วก็เป็นดอกสีเงินค่ะ ความยาวก็อยู่ประมาณ3เซนเนาะ ความยาวอยู่ประมาณ3เซนนะคะ ก็บูชาแล้วเงินเข้าไม่ขาดค่ะ รับแล้วรับอีกนะคะ ก็มีเสน่ห์มีเมตตานะคะ มีคนรุมนะรุมจีบร้อยชู้ร้อยรักมากเสน่ห์นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ มี2เนื้อนะ อย่างที่น้องปาแจ้งไปนะคะ มี2สีก็คือดอกสีทองนะคะ ร้อยรัก แล้วก็ดอกสีเงินร้อยชู้ นี่เลย ตามนี้อ่ะ ก็มีเลขมีโค้ดนะคะ ไปหยิบให้ชม อุดผงมวลสารนะคะ แล้วก็หลวงพ่อเมียนท่านปลุกเสก อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว นี่ มีเลขมีโค้ดนะคะ ก็เป็นดอก นี่เป็นเงินยวงนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยทองแดงเนาะ เป็นตอกเลขตอกโค้ดนะคะ แล้วก็อุดผง เดี๋ยวปาซูมให้ นี่ก็เกี่ยวกับเสน่ห์เมตตานะคะ บูชาแล้วเงินเข้าไม่ขาดค่ะ น้องปาเปิดไฟนี้หรือเปล่า เอาก็เปิดนี่นะ นี่ มีเลขมีโค้ดนะคะ ก็เป็นดอกสีทอง ความยาวประมาณ3เซนค่ะ เป็นอีกหนึ่งเกจิดังของอีสานใต้ที่ใครๆก็นึกถึงนะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านเก่งเรื่องเสน่ห์เมตตาค่ะ เมตตาค้าขาย เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นะคะ มหารัก มหาหลง ตามตำรับเขมรโบราณ เวลาปาไปที่บุรีรัมย์นะคะ ก็คือไปกราบหลวงพ่อเนี่ย ก็ไม่พ้นค่ะ สาริกาหน้าทองอะไรอย่างเงี้ย ต้องลงมาจัดเต็มทุกรอบนะคะ ที่ไป เร็วๆนี้ก็จะไปเหมือนกัน ภายในปีนี้แหละ อีกไม่กี่เดือน นี่เลย ก็เป็นดอกสีทองนะคะ แล้วก็มีดอกสีเงิน หอมมากอะ่ะ จับแล้วก็แบบหอมติดมือเลยนี่ดอกสีเงินนะคะ ก็เป็น พันด้วยทองเหลืองเนาะเงินยวงพันด้วยทองเหลืองนะคะแล้วก็เป็นพันได้สีเงินนะคะ พันได้เงินอุดผงนะคะอุดผงอุดมวลสาร ยอดขายจะได้ปังๆนะคะค้าขายดีค่ะยอดขายปังๆไม่โฟกัสให้น้องปา <laughs> กล้องนะคะไม่โฟกัสให้ เฮงแล้วเฮงอีกนะคะบูชาแล้วก็ติดต่องานราบรื่นค่ะเจ้านายรักและเอ็นดูพูดง่ายๆเนาะ รับทั้งเงินรับทั้งความรักนะคะ ก็มี2สี2เนื้อค่ะตะกรุดสาริการ้อยรักร้อยชูนะคะถ้าเป็นดอกสีทองเนี่ยก็คือร้อยรักนะคะดอกสีเงินก็คือร้อยชู ก็เกี่ยวกับเมตตามหาเสน่ห์เนาะ นี่เลย ตามนี้เลยก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามน้องปาได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ที่คลิปนะคะใต้คลิปเนาะคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์แรกนะคะของคลิปนะคะน้องปาจะปักหมุดเอาไว้ให้ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกทางแฟนเพจนะคะก็สามารถกดเข้ามาได้ค่ะที่แฟนเพจของโกดังมหาเวทนะคะหรือว่าแฟนเพจของร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังเนาะ โอเคค่ะก็ขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกช่องทางที่ติดต่อกันที่ติดตามกันขอบพระคุณทุกยอดวิวมากๆรุ่นหน้านะคะ EP หน้าจะเอาวัตถุมงคลรุ่นไหนมาพี่ๆท่านไหนสนใจรุ่นไหนนะคะหรือว่าเกจิท่านไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องปาจะนำมาอัดคลิปนะคะให้ชมกัน โอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ